ชมนะขอดูก่อนนะเปิด YouTube ไว้นี่เห็นไหมเริ่มหมุนมาแล้ว อันนี้ก็เป็นการเชื่อมต่อไปที่ YouTube เป็นที่
อัดหรือยังเนี่ย น่าจะอัดแล้วนะ อืม อ่าสวัสดีครับ ผม เอ่อ ทำครั้งแรกนะ ผมก็ไม่ได้ว่ารู้เรื่องไปหมดนะเพิ่งไปดูวิธีมา แล้วก็ลองเริ่มอัดเลย อันนี้เป็นจะมาเล่น Teamfortress กันนะครับ
It's calling. This is a high value contract. That means a big reward on this this one.
มัน เอ่อ ปิงมันสูงนะ ปิงมันเยอะอะไร โอ้ย โอ้ย มัน มันแคมป์